มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับเย็นนี้นะครับท่านผู้ชมก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็เป็นช่วงหัวค่ำนะครับ ประมาณโอ้โห งามไหมไหม สี่เคดีออกมาอย่างนี้ ไม่รถตามมาออกแบนเตือนเลย ก็คลิปนี้ประมาณเวลาน่าจะอ่าหกโมงนะครับห้าโมงกว่าหกโมง เราก็จะกลับบ้านกันครับท่านผู้ชม ใส่ปูนไปลงสารคามครับ กินหมูครับเที่ยวนี้กินหมู ตอนเย็นๆครับก็หลังเลิกงานนะครับ เขาก็เลิกงานกันหมดแล้วแหละ เอามาดันเขากันครับ เอาเราเข้าซ้ายเข้าซ้ายดีกว่า เพราะว่ายังมีคันที่แรงกว่าของเราอีกนะครับ เอาผมพิกัดใส่ก็คือห้าสิบตันสามร้อยแปดสิบนะครับเหมือนเดิม เหลืออีกร้อยยี่สิบกิโลก็เกิน ใส่มาด้วยกันกับเสียนำนะครับ เสียนำอยู่ข้างหลังครับเสียนำวิกเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมดันเกียร์สามครับท่านผู้ชม จะติดดากหรือเปล่า ติดตูดหรือเปล่ากันข้างหน้านะครับ เพราะว่าเสียนำกี้ดากเข้ามาแล้วนะครับ น่าจะติด ติดท้ายเสียนำนะครับโอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ <laughs> ติดดากเลยท่านผู้ชมดูครับ ติดท้ายครับโอ้ยเงินหลาย เงินแทงเลยถ้าเป็น ถ้าเป็นหม้อน้ำเดิมกับอ่า วาล์วน้ำตัวเดิมนะครับความร้อนขึ้นแน่นอนนะครับเมื่อกี้ แต่โชคดีหน่อยนะครับก็คือมันยังเปลี่ยนมาใหม่ๆครับ ความร้อนนี่ไม่ได้กินเลยครับอ่า เพราะว่าดันเกียร์สามนะครับตอนนี้ ปกติก็ขึ้นเกียร์สองนะครับ รถมันไหลเลยตั้งใจขึ้นจังน้อยนะครับ สามสี่ครับ เข้าซ้ายครับ ตรงนี้เขาน่าจะเรียกอ่ามอซิกแซก นะครับ ว่า เสียน้ำวิกเตอร์เออ รถใหม่นะครับมัน แกไปซื้อรถเกี่ยวมาเหมือนกันกับของผมนะครับเดี๋ยวนี้กำลังหาคันที่สอง อ่า อันนี้ได้ขึ้นวิกเตอร์แล้ว สบายแล้ว ส่วนของผมยังได้ขับอ่าเหมือนเดิมอยู่เลย <laughs> ยังได้ขับซีรีส์โอ้ยขับคันไหนก็ได้ครับไม่ได้ ไม่ ไม่สำคัญครับขับคันไหนก็ไม่สำคัญ ขอแค่มันได้ตังค์เท่านั้นผมก็โอเคแล้ว <laughs> แน่นว่าพี่น้อง โดนวิกเตอร์เสียนำแซงเลยครับโอ้ นำพลนำพลนำพลเกียร์สามครับ เมื่อกี้ดึงเกียร์สี่นะครับนิดนึง ไปได้ครับไปได้ รถพวกนี้คือมันขึ้นเขามันอะไรมันก็ได้เลยนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องได้ไปถอนตอถอนอะไรเหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเห็นอ่า ผู้เฒ่าผู้แก่เขาพูดให้ฟังนะครับว่ามีแต่ถอนตอแล้วนะ อ่า มันมันไม่ขึ้นนะครับแต่ทุกวันนี้มัน รถกำลังรถอ่ะมันเหลือๆอยู่แล้วครับ สามร้อยหกสิบแรงนะ ไม่ต้องไปลองร้อย ไม่ต้องไปห้องร้อยเงี้ยเอาไง อืม แต่คือขึ้นไม่ได้ก็เหยียบคาดแล้วก็ ใส่เกียร์หนึ่งก็ขึ้นนึกเอานะครับไม่ต้องพิเศษก็ได้ เออข่อยตายม้อมาเนี่ยเอาตายว่ากูตายตายตายรถเต็มดากกูแล้วไปลงเปลี่ยนเกียร์กันแล้วเชิญผู้ชมมากัน อืม เปลี่ยนเกียร์ทีเดียวเป็นเรื่องเลยครับ นั่นรถเขาเจ้าเลยแซงผมซ้ำเนี่ย ที่วิ่งมาต่อท้ายผมตั้งแรงตั้งแรงมาอยู่ ไปเสียหลักบาทเดียว อ่า มีใบกระท่อมขาย กับน้องงัว โอ้แสบดาก ดากแตกไปแล้วท่านผู้ชมไหม เฮ็ดจะวด นั่งเอาวด ตอนนี้เราก็น่าจะ พ้น อ่ามอซิกแซกมาแล้วนะ ต่อไปเราก็จะไปดันมอกลางดง นะครับ ถ้าผู้ใดส่งไปกะคักก็ต้องส่งไปจากนี่นะ ส่งไปแบบ ส่งหนักๆอ่ะส่งไปส่งไปคักๆอ๋อ ส่งไปแรงๆเนี่ยพูดแล้ว รอรอไปหม้อพูดแล้วพี่น้องเลยเปลี่ยนเกียร์ โอ้ลายนี่นะงามเลยว่าขาวๆแล้วคนมา อันนี้น่าจะทางด่วนน่าจะมาตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่นะ เอามันมานี่แล้วนี่โค้งไปยังไงนะพี่น้อง ไอ้ผมถามเนี่ย แล้วก็เจ้าเฮ็ดไปยังไงดอกว่าจากเอาดอก พาพี่น้องดูบรรยากาศยามแลงนะครับยามค่ำยามแลง เห็นไหมดูลายพี่แกคนขาวๆน่าจะเป็น เท่าแก่เป็นอะไรหรือเปล่า คนรวยหรอไป พอรวยสักลายว่าได้ดอกเตรียมตัวนะ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง นอกจากติดคุกเด้อติดคุกก็ยังมาเสียเงินเด้อในคุกก็ได้ เห็นมาของพี่หลอ สักเลยแล้วว่ะ เต็มตัวได้ลอยหรอ ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวจะพาโอ้ย ว่าได้ว่าว่าว่าพอพาไปดอกเพราะว่าเคยพาไปแล้ว เคยพาดูแล้วลายพี่หลอ เป็นหน้าเปาบุญจิ้น <laughs> ไหนผู้ว่าจ๋ากัน ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากเสียตังค์ก็มาหาผมได้นะครับมามาสักตัวผมได้นะครับ แต่จะให้ผมไปเสียตังค์แล้วก็มาสัก ไม่เอานะครับ เก็บก็ผมเก็บไหมผมทั้งเก็บทั้งเสียตังค์ดิโง่บ่เอาบ่เอาครับ <laughs> ถ่ายอยู่อะไรเจ้าสนาที <laughs> ผู้ใดพี่บ้าเสียเงินให้เจ้าเราเยอะ <laughs> เบาเหรียญนะครับเบาเหรียญเอาน้องหัวมวนกันไปเนาะพี่น้องนะ นะครับตอนนี้ก็จะเป็นมอคูต้อนะครับ แล้วมาป้ายเลียงๆนะครับ มอคูต้อ เศษใจเลือเลือ ถ้าเธอคงเบื่อเอาว่า ตอนนี้ผมก็อ่าใส่เกียร์แปดนะครับวิ่งเกียร์แปดวิ่งลงมาหกสิบ นะครับ ไม่ได้ไปแรงนะ ก็จะไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมคือ ไม่อยากดันรถอ่ะ ส่งไปแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันเป็น อ่าช่วงเลิกงานนะครับมันจะมันรถมันเยอะนะครับ โอ้ เอาหมดนี่ถึงสิบตันไหมเนี่ยเอาเจ้าเปล่า น้ำหนักรวมนะครับ ตีให้เลยนะครับ รถก็น่าจะอยู่ประมาณสิบสี่ตัน ของก็ตีให้ ได้ประมาณสามตัน ไม่น่าจะถึงยี่สิบตันครับรวมรถแล้วนะ <laughs> เราเรียนปิวไปเลยเหมือนพ่อนบักนุน <laughs> แน่นอนจริงครับได้งานแบบนี้สบายหน่อย อืม มันเบาเด้อนะครับ แต่ให้ตกไม่มีตกหรอก เพราะว่าผมก็เคยย้ายอยู่นะครับ ไปย้ายลงไปเครื่องจากเครื่องลงแป้งอย่างนี้แหละ นะครับใส่จาก บ้านบึงบ่ใส่จากบ้านบึงเอาไป กาฬสินธุ์นะครับใส่จากกาฬสินธุ์เอามาบ้านบึง ประมาณนี้แหละ เป็นแบบคล้ายๆกัน นะครับนี่ตอนนี้ก็จะ หันหน้าขึ้นมอนะครับเป็นมอกลางดงนะครับตัวนี้ หรือมอมวกเหล็กก็แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เรียกอันใดก็ถือคือเก่าละพอมันก็อยู่หมองนี้แหละ อืมอยู่กลางดงอยู่หมวกเหล็กกับเมียนครับเบอร์ ขึ้นไปก็จะเป็น กลางดงตลาดกลางดงนะครับ นำภาพบรรยากาศยามแลงมาฝากพี่น้องครับ โอ้สิบสองนาทีแล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับมันถ่ายนานไม่ได้จริงๆครับเพราะว่า อ่า ความจำมันบ่หลายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันบันทึกไม่ได้นะครับ ผมเคยถ่ายแล้วสิบหกสิบเจ็ดนาทีอ่ะมันมันไม่ได้ครับ ได้เอาทิ้งได้เอาถิ่มมาซื้อตัดออกก็ตัดไม่ได้ตัดได้แต่บันทึกไม่ได้นะครับ อืม ตัดได้แต่บันทึกไม่ได้ มันก็ได้เอาทิ้งอยู่ดีนะครับ เสียดายนะ ได้เฮ็ดให้เบิ้งแล้วนะก็อยากให้เบิ้งน้ำ นะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งน้ำเด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง